วันนี้มีประชุมครม.เนาะทุกวันอังคารแต่ว่านายกตู่ไม่อยู่นะไปเบลเยียม
ค่ะอืม
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของนโยบายของเพื่อไทยที่คุณอุ๊งอิ๊งออกมาบอกว่าเนี่ยอีกห้าปีค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทในประเทศไทยมีความเป็นไปได้หลายคนก็ไม่เห็นด้วยจนถึงขนาดว่ามีชาวบ้านที่ลำปางขึ้นป้ายบอกไม่สนับสนุนนะก็บอกว่าถ้าเป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยล้มหายตายจากรายใหญ่เนี่ยย้ายประเทศไปนู่นคนไทยจะตกงานในอนาคตนะมันมีหลายหลายประเด็นนะครับคุณผู้ชมครับค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทนี่ป้ายดูสินะ ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะบอกเอาสมองส่วนไหนมาคิดอ่ะ โรงงานเซรามิกลำปางแทบจะปิดไปแล้วถ้าค่าแรงขึ้นหกร้อยบาทจริงๆโรงงานเซรามิกลำปางจะเป็นอดีตไปหมดธุรกิจอื่นๆค่อยๆตาย โรงงานใหญ่ๆจะย้ายไปเวียดนามหมดเพราะค่าแรงเวียดนามไม่ถึงสองร้อยบาท นี่คือข้อความที่เขียนบนป้ายผ้าครับ ที่ไม่รู้ใครเอามาติดเอาไว้นะ ปากทางเข้าห้างแห่งหนึ่งครับตัวเมืองลำปางแล้วก็ไม่ได้ไม่จุดเดียวด้วยกระจายอยู่ตามที่ต่างๆในตัวเมืองลำปาง น่ะโจมตีนโยบายค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทของพรรคเพื่อไทยนี่แหละแน่นอนครับมันก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยและเห็นด้วยฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็มองว่าเป็นการผลักภาระให้กับผู้ประกอบการรายเล็กรายใหญ่รายเล็กอาจจะต้องปิดตัวรายใหญ่ย้ายไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านที่ค่าแรงเขาถูกกว่า สุดท้ายแล้วแรงงานในประเทศตกงานไม่มีงานทำ เพราะงานบางประเภท แรงงานต่างด้าวก็ทำไม่ได้
อืม
เพราะกฎหมายไม่อนุญาต นะสงวนให้กับคนไทยเท่านั้น พอค่าแรงมันขึ้นใครจะมาจ้างล่ะแอบจ้างก็ผิดกฎหมายก็ต้องล้มหายแต่จากไม่ก็ย้ายฐานการผลิตกันนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนไทยก็จะตกงานนี่ ส่วนการประชุมครม.วันนี้ครับบิ๊กป้อมครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกนั่งหัวโต๊ะทำหน้าที่รักษาการนายกเพราะบิ๊กตู่นะฮะเดินทางไปประชุมสุดยอดอาเซียนสหภาพยุโรปสมัยพิเศษที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมครับ ก่อนจะขึ้นเครื่องที่บนหกนะฮะ นายกบอกว่า อยู่กันดีๆนะ นี่บอกงี้ฮะบอกกันนักข่าวนักข่าวก็เลยถามว่าห่วงอะไรไหมล่ะช่วงที่ไม่อยู่ประเทศไทยอ่ะ นายกก็ตอบว่า เรื่องงานนะไม่ห่วงหรอกเพราะมีคนทำอยู่แล้ว นายกไม่อยู่ก็มีคนรักษาการแทนห่วงอยู่เรื่องเดียวอ่ะความขัดแย้งสื่อก็ลดนำเสนอเรื่องแบบนี้ลงบ้างสิ นั่น ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยโดนมาแล้วนะ
เออ โดนว่าอีกแล้ว
อืมอ่ะลองฟังบรรยากาศช่วงนี้ดูฮะ
อืม
ลดลงกันบ้างเสนอข่าวอะไรเงี้ยเบาๆลงหน่อยนะ ก็สิทธิที่เขาจะพูดอะไรเขาพูดได้ นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันมีผลกับการทำงานในเวลานี้หลายอย่างมัน มันจะต้องดำเนินการต่อนะหนึ่งสองสาม ผ่านอะไรที่หนึ่งก็ต้องมีสองมีสามไปทำต่อ ถ้าพูดกันแล้วมันขัดแย้งกันตลอดทุกทุกเรื่องมันจะไปได้ไงล่ะ วันเวลาที่เหลืออยู่มันก็มีเวลาไม่มากนักหรอกของรัฐบาลตามรัฐธรรมนูญนะนะก็ทุกอย่างว่าตามนั้นหมดอ่ะนะนะ
นี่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 เมื่อกี้ปลายปลายก่อนจะฉากก่อนจะฉากออกไปเนี่ยมีคำถามจากจากนักข่าวบอกนิด้าโพลท่านนายกนิด้าโพลชี้ว่าเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยที่มีทั้งพลเอกประยุทธ์แล้วก็คุณพีรพันธ์เนี่ยจะไม่ได้เป็นรัฐบาลต่อเนี่ยโพลมันออกมาแบบนี้คิดเห็นยังไงนายกก็เดินฉากไมค์ออกมาแล้วก็ตอบว่าใครทำก็ไม่รู้ใครตอบก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน
อืม
นะเออแล้วก็นักข่าวก็โยนคำถามอีกก่อนที่จะฉากขึ้นเครื่องไปเนี่ยนะ
อ่า
อืม
บอกเนี่ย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 โพลเขาบอกว่าเนี่ยมันมีผลต่อการตัดสินใจของนายกไหมอ่ะนายกยักไหล่ผายมือออกสองข้างบอกไม่มีละ
อืม
ส่วนเรื่องอนาคตการเมืองเดี๋ยวผมกลับมาตอบ นี่เท่านั้นแหละฮะ แล้วก็ไปเบลเยียมเลย
ไปแล้ว
ครับ
อืม
ส่วนภูมิใจไทยก็แอบเล่นใหญ่เหมือนกันนะเห็นว่าคุณภราดรปริศนานันทกุลครับ
ในประเด็นนี้ นะครับพวกเราพรรคภูมิใจไทย
โฆษกพรรคภูมิใจไทยบอกว่าสิบหกธันวาคมนี้อีกสามวัน
เราเคารพในการตัดสินใจของพรรคพลังประชารัฐ
จะมีการเปิดตัวที่ทำการพรรคหลังจากรีโนเวทใหม่ก็คือปรับปรุงใหม่อ่ะ
และเราก็จะรอ จนกระทั่งสิบห้าวัน
งานนี้มีสสสมาชิกพรรคแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครสสมาร่วมงานกว่าสามร้อยคนเห็นว่าจะมีกิจกรรมเยอะอยู่นะ
ว่าทางพรรคพลังประชารัฐโดย กรรมการชุดที่ว่า
เพื่อแสดงให้เห็นถึงความพร้อมขั้นสูงสุดในการเตรียมสู่สนามเลือกตั้งยืนยันว่าทุกนโยบายของพรรค ภูมิใจไทยทำได้จริงตามที่พูด ขณะที่บ่ายวันนี้ครับพลังประชารัฐจะมีการเปิดตัวคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตรองหัวหน้าพรรค สร้างอนาคตไทย
อืม
แล้วก็คุณอันวาสาและสสปัตตานีประชาธิปัตย์รวมถึงบุคคลที่กว้างขวางในภาคใต้ย้ายมาซบกับพรรคเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการสู้ศึกเลือกตั้งของพลังประชารัฐนั่นเองครับ
อืม
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง